ท่านผู้ฟังครับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเรายังอยู่กับเหล่าเทวดาที่ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับผมก็อยากจะยกมาให้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเทวดาเนี่ยส่วนมากที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าในยามวิกาลเนี่ยนะครับก็จะหอบหิ้วเอาปัญหามา ลงมาจากเทวโลกแล้วก็มาให้พระพุทธเจ้าได้วินิจฉัยและก็อธิบายเพื่อจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติต่อนะฮะถ้าประพฤติปฏิบัติดีบารมีพร้อมเนี่ยก็จะสำเร็จในชั้น เทวโลกหรือพรหมโลกได้เลยนะครับโดยไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่สามารถปฏิบัติบำเพ็ญบารมีต่อจนบรรลุได้เนี่ยก็จะต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์หรือว่าในโลกอื่นๆตาม กรรมตามที่ตนเองได้ทำไว้นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเทวดาอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในขัตติยสูตรที่ 4 วรรคเดียวกับเทวดาองค์ก่อนๆที่ได้เล่ามา โดยบอกว่าเทวดาองค์นั้นเนี่ยได้ทูลขึ้นว่า ขัตติโยทิปทังเสโทกษัตริย์ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายภริพัทโท จตุปทังโคประเสริฐกว่าสัตว์สี่เท้าทั้งหลายโกมารีเศรษฐาภริยานังภรรยาที่ได้กันมาตั้งแต่เมื่อยังเป็นสาวเป็นภรรยาที่ประเสริฐโยจะปุตตานะปัปพโช บุตรที่เกิดก่อนประเสริฐกว่าบุตรทั้งหลายพระพุทธเจ้าเมื่อได้ฟังเทวดาพรรณนามาในลักษณะดังนี้ก็แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเราในปัจจุบันพอฟังดูแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่ค่อยโล่งหูเท่าไหร่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องฟังว่า เมื่อเทวดากล่าวเช่นนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสว่าอย่างไร พระพุทธองค์เมื่อได้ทรงฟังดังนั้นแล้วก็ทรงค้านขึ้นว่า
สัมพุทโธทิปทังเสโทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายอาชานิโยจตุปทังอาชาในประเสริฐกว่าสัตว์สี่เท้าทั้งหลายสุดสูสาเศรษฐาภริยานังภรรยาที่เชื่อฟังประเสริฐกว่าภรรยาทั้งหลายโยจะปุตตานมุสโว บุตรที่เชื่อฟังประเสริฐกว่าบุตรทั้งหลาย
เมื่อฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าคำของเทวดาเนี่ยใช้ไม่ได้ทั้ง4ข้อเลยเพราะกษัตริย์เนี่ยจะว่าประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายเนี่ยมันก็มีเทพยดามนุษย์เป็นต้นนั่นน่ะมันก็ไม่ถูกนะครับที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับจึงจะประเสริฐกว่าเทพยดาและก็มนุษย์ทั้งหลายโค ตัวผู้หรือจะประเสริฐกว่าสัตว์สี่เท้าทั้งหลายเพราะดีกว่าโคผู้ที่ยังมีอีกต้องเป็นม้าอาชาไนยเท่านั้นจึงจะประเสริฐกว่าสัตว์สี่เท้าทั้งหลายภรรยานั้นเนี่ยจะแต่งงานกันแต่เมื่อยังสาวสักเท่าใดก็ตามถ้าเป็นภรรยาที่ไม่เชื่อฟังจะประเสริฐได้อย่างไรต้องเป็นภรรยาที่เชื่อฟังสามีเท่านั้นจึงจะประเสริฐบุตรก็เหมือนกันจะเป็นบุคคลที่เท่าไหร่ก็ตามจะเป็นบุตรคนหัวปีหรือคนสุดท้องก็ตามถ้าไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของมารดาบิดาแล้วก็เป็นบุตรไม่ดีทั้งนั้นบุตรที่เชื่อฟังคำสอนของมารดาบิดาเท่านั้นจึงจะดีจึงจะประเสริฐเพราะฉะนั้น จึงมีคำว่าเทวดานั้นใช้ไม่ได้ก็คือคำพูดของเทวดาที่ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเทวดาองค์นี้กล่าวมาทั้ง4ข้อถือว่าไม่ถูกทั้ง4ข้อนะครับ นี่เทวดาสังยุตเนี่ยก็คือเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามักจะหอบเอาคำถามของตนเองลงมาเพื่อจะให้พระพุทธเจ้าวินิจฉัยสำหรับเทวดาองค์นี้เนี่ยได้เอาความเชื่อได้เอาคำถามของตนเองลงมาถามพระพุทธเจ้า ว่าใครประเสริฐสุดในบรรดาสัตว์สองเท้าสี่เท้านะครับแล้วก็บุตรภรรยาเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ได้วินิจฉัยให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อวัดปฏิบัติง่ายๆสั้นๆสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟังเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อให้ผู้คนได้ ดูได้เห็นได้รู้กันเยอะๆนะครับได้บุญได้กุศลด้วยกันนะฮะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอัปโหลด เรื่องเล่าใหม่ๆมาท่านจะได้รับทราบก่อนใครก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ